สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปกู้หนูนะครับ นี่นะครับ ดักไว้ในป่านี่นะครับ ทางด้านนู้นเป็นถนนนะครับ อันนี้เป็นคลองนะครับ ดักไว้ป่านี่ครับ ไปดูกันเลยครับ อันแรกนะครับ อันแรกก็แห้วกันเลยนะครับ มีรอยงับนะครับ แต่ไม่ติด หนูน่าจะดิ้นหลุด นี่นะครับ คลิปนี้น่าจะยาวหน่อยครับเนี่ย ทีเดียวเลยครับ ไปต่อกันเลยครับ ดักในป่านี่ครับ ต้องใส่รองเท้าบูทมาเข้ามานะครับ นู่นนะครับ ผมแหวกทางนะครับ ลุ้นนะครับ อ่าครับ ได้นะครับ น่าจะเป็นหนูท้องขาวนะครับ นี่นะครับ ท้องขาวนะครับ ตัวแรกนะครับ อันนี้สองได้หนึ่งตัว นี่นะครับ ไปต่อกันเลยครับ นี่ครับ ใต้โคนไม้ จะไปดู ดูนะครับ อ้าว อ้าว นี่นะครับ ตัวที่ ตัวที่สองนะครับ ได้นะครับ เป็นหนูท้องขาวนะครับ นี่นะครับ ครับ ไปต่อกันเลยครับ นี่นะครับ แต่รกๆอย่างนี้หนูจะชอบอยู่นะครับ แต่ก็ต้องระวังเอานะครับ นี่ครับ หนูท้องขาวนะครับ ยังไม่ตายนะครับ โดนแล้วครับเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเฉย